Toyota Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของรถกระบะยอดนิยมที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยและระบบอำนวยความสะดวกเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสมบูรณ์แบบ การออกแบบภายนอกเน้นเส้นสายที่เฉียบคม ดุดันและล้ำสมัยมากขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ถูกตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมหรือสีดำเงาขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยไฟหน้าเลดที่บางเฉียบพร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน ดี อาร์ แอล ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและมอบทัศนวิสัยการขับขี่ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ไฟท้ายเปลี่ยนเป็นแบบเลดเต็มรูปแบบพร้อมลวดลายใหม่ที่สะท้อนความแข็งแกร่ง กันชนหน้าถูกออกแบบให้สูงขึ้นพร้อมมุมไต่และมุมจักรที่ดีกว่าเดิม เพื่อรองรับการลุยออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ห้องโดยสารภายในของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อยกระดับความสะดวกสบายวัสดุตกแต่งพรีเมียมถูกเลือกใช้ในหลายตำแหน่ง เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศ หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบนำทางออนไลน์ที่อัปเดตแบบเรียลไทม์ ระบบเสียงรอบทิศทางถูกปรับจูนโดยผู้เชี่ยวชาญเพื่อคุณภาพที่คมชัด นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบสำหรับผู้ขับขี่ที่แสดงข้อมูลการเดินทางอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานระบบขับเคลื่อนและสถานะของระบบความปลอดภัยได้ครบถ้วน ในด้านเครื่องยนต์โตโยต้าได้นำเสนอทางเลือกที่หลากหลายเพื่อตอบสนองผู้ใช้ในตลาดต่างๆ Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีกำลังมากกว่า สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการบรรทุกและลากจูงหนักๆ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร ได้รับการอัปเกรดระบบจ่ายเชื้อเพลิงและการควบคุมการเผาไหม้ให้มีความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือการเพิ่มรุ่นไฮบริดที่ใช้เทคโนโลยีจากโตโยต้าซึ่งช่วยให้การขับขี่ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นและปล่อยมลพิษน้อยลง ตอบรับกระแสรถพลังงานสะอาดที่กำลังได้รับความนิยมทั่วโลก ระบบส่งกำลังของ Hilux รุ่นใหม่นี้มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีดและเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่พัฒนาขึ้นใหม่เพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกยกระดับให้ฉลาดขึ้น สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้อัตโนมัติตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโหมดโคลนโหมดหินหรือโหมดทรายเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการลุยทุกเส้นทาง ระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้ายังคงมีให้ใช้งานเพื่อเพิ่มสมรรถนะในเส้นทางที่ท้าทาย ช่วงล่างและระบบกันสะเทือนถูกพัฒนาใหม่เพื่อสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความนุ่มนวล โช้คอัพคู่หน้าแบบปีกนกคู่ได้รับการปรับปรุงให้ซับแรงสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น ด้านหลังเป็นแหนบเสริมที่แข็งแรงขึ้นแต่ยังคงความนุ่มสบายในการนั่งโดยสาร ระบบเบรกแบบดิสทั้ง สี่ ล้อทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ เสริมด้วยระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี และระบบป้องกันการลื่นไถล ที อาร์ ซี ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและการควบคุมที่มั่นคง Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่สามารถปรับตามความเร็วรถคันหน้า ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตาพร้อมสัญญาณเตือนที่กระจกมองข้าง และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ช่วยจอดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ถุงลมนิรภัยถูกติดตั้งหลายตำแหน่งรอบห้องโดยสารเพื่อปกป้องผู้โดยสารในทุกตำแหน่ง ในด้านความสะดวกสบาย Hilux รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะและปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งและแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางขึ้นพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พื้นที่เก็บของทั้งขนาดเล็กและใหญ่ถูกออกแบบให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ส่วนกระบะท้ายใช้วัสดุใหม่ที่ทนทานต่อการขีดข่วนและแรงกระแทก รองรับการบรรทุกได้มากกว่า หนึ่ง ตัน และสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่น roll bar ฝาปิดกระบะหรือกล่องเก็บของได้หลากหลาย ดีไซน์โดยรวมของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก แสดงออกถึงความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมที่ผสมผสานเข้ากับความทันสมัย ขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารแต่ยังคงความคล่องตัวเหมาะสมกับการขับขี่ในเมือง ระยะความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นเพื่อให้การลุยน้ำและเส้นทางออฟโรดสะดวกขึ้น ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วถูกออกแบบใหม่ให้สอดคล้องกับบุคลิกที่ดุดัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาความน่าเชื่อถือและความทนทานที่เป็นจุดแข็งมาโดยตลอด แต่เพิ่มความเหนือชั้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบาย อีกทั้งยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายตั้งแต่ดีเซล เบนซินไปจนถึงไฮบริดซึ่งช่วยให้ตอบสนองผู้ใช้ในหลายกลุ่มได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ราคาขายต่อของ Hilux ยังถือว่าสูงกว่าหลายคู่แข่ง จึงทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว โตโยต้าให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดในหลายประเทศ และเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาเวอร์ชั่นไฟฟ้าหรือ Plug-in Hybrid ในอนาคต เพื่อให้สอดคล้องกับแนวโน้มการใช้พลังงานสะอาด ราคาจำหน่ายของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีให้เลือกหลากหลายตามรุ่นย่อย โดยเริ่มตั้งแต่รุ่นมาตรฐานที่เน้นการใช้งานเชิงพาณิชย์ ไปจนถึงรุ่นสูงสุดที่เน้นความหรูหราและอุปกรณ์ครบครัน แม้ราคาจะสูงขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน แต่สิ่งที่ผู้ใช้ได้รับกลับมาคือความคุ้มค่าที่เหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสมรรถนะหรือความปลอดภัย ด้วยทุกองค์ประกอบที่ได้รับการพัฒนา Toyota Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นมากกว่ารถกระบะทั่วไปแต่เป็นยานยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานหนัก การเดินทางในชีวิตประจำวันและการผจญภัยออฟโรดได้อย่างลงตัว ถือเป็นการสานต่อชื่อเสียงของ Hilux ในฐานะรถกระบะที่แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก และยังคงครองตำแหน่งผู้นำในตลาดรถกระบะอย่างเหนียวแน่นต่อไป